จะนับเร็ว
หนึ่งสองสามมาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อชนชนทิชานะคะ จากสาขาการจัดการธุรกิจค่ะ
ค่ะ พี่กิฟต์ธัญลักษณ์ขันธิสืบนะคะ การจัดการธุรกิจค่ะ
ครับพี่เอลจักรพงษ์วงศ์อินทะนะครับการจัดการธุรกิจเหมือนกันเลยครับ
พี่ส้มนรุมนมาจากสาขาการจัดการธุรกิจค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ พวกพี่นะคะจะพาน้องๆทุกคนนะคะ ไปตะลุยชิมอาหาร
ที่รอบๆมทรล้านนาลำปางของเรานั่นเองนะคะ ร้านไหนที่ว่าดี ร้านไหนที่ว่าเด็ด ร้านไหนที่ว่าดังเนี่ย
ไปกันเลยค่ะ ตัวหายังนะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะชนก็จะพาทุกคนนะคะ ไปตะลุยชิมนะคะ อาหารหน้ามอนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหนแล้วก็เด็ดขนาดไหนขนาดไหนนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
Full turn หนึ่ง เดินไปสวยๆ เดินไปเออแบบให้นางแบบที่สุด เออ เออตีตีลังกา
ค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงแล้วนะคะ ก็คือร้านอาหารริมคลองของเรานะคะ ถ้าเกิดอ่าอยากรู้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เชิญเข้ามาได้เลยค่ะ นี่นะคะก่อนเข้าร้านนะคะ ก็จะมีอ่าวัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้านนะคะ แล้วก็สวมแมสด้วยนะคะพอดีว่าตอนนี้ไม่ได้ใส่นะคะพอดีต้องถ่ายคลิป ค่ะนี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศรอบๆร้านค่ะ ข้างในก็สามารถนั่งได้นะคะ มีให้นั่งนะคะ แล้วก็มี Wi-Fi นะคะ แล้วก็มีระบบอ่านี่นะคะ มีโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะ
ระบบคนละครึ่งเหรอคะ
ใช่ค่ะ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปนะคะ ก็จะ สวยมากนะคะ ถ้าเกิดน้องๆเข้ามาเรียนนะคะ ก็จะแบบ เลิศที่สุดค่ะ ค่ะเดี๋ยวพาเข้ามาดูในร้านได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในร้านนะคะ ภายในร้านนะคะ ก็จะมีแบบ น่านั่งนะคะ มีแอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มี Wi-Fi ฟรีด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารนะคะ ก็จะมีทั้งอ่าข้าวนะคะ แล้วก็น้ำค่ะ เชิญเลย ก็ร้านเดี๋ยวยิงปะเนี่ย ก็ร้านนี้นะคะก็มีเมนูอาหารหลากหลาย มากมายให้เลือกทานนะคะถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนนะคะ ที่มาเรียนที่ราชมงคลนะคะ ก็อยากจะให้น้องๆนะคะมาลองนะคะชิมอาหารร้านนี้ดูนะคะ มีแล้วก็มีเมนูน้ำที่หลากหลายเหมือนกันค่ะ
ครับอาหารของเราดูสิน่ากินมาก
ไม่เอาไปหาใกล้ๆ
นี่นะครับ
เปลี่ยนแก้วได้ไหมบอกป้าเขาเปลี่ยนแก้วก่อนไหม
เป็นไงบ้าง
อืม
ไหนขอชิมหน่อยหนึ่งคำ เร็วๆป้อนหน่อยเออ อืม อืมอืม อืม
ทุกคนปิดหูค่ะ
อืม
หนึ่งสองสามค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับร้านนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่สนใจน้องๆคนไหนนะคะ ก็สามารถมาทานได้นะคะ อยู่ห่างจากมอนะคะ ไม่เกินสองนาทีค่ะ ขอบคุณค่ะ ไหนดูซิสวยไหม
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันจ๊ะ
วันนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างวัดเสด็จ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะร้านที่สองนะคะ
อ่าวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างครับได้ข่าวล่ำลือมาว่าร้านนี้เขา
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ให้เยอะมาก
ใช่ค่ะเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็เป็นร้านดังนะคะ ถ้าไม่มานี่คือพลาดมากๆเลยนะคะ ไปค่ะ
กินจนอิ่มค่ะ
ถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยค่ะ
ไปเลยจ้ะ อืม คนเยอะมากทุกคน ดูเมนูก่อน สั่งอะไรกันเอ่ยสองคนนี้
ลูกชิ้นเนื้อ อ๋อสั่งเป็น อ่าพี่สั่งอะไรนะ
มีขาวต้มยำลูกชิ้นเนื้อ
มีข่าวต้มยำค่ะ อันตัวนี้เลยนะคะ ลูกชิ้นเน้นๆค่ะ
โอเคเวลาเดินทางมากินต้องสวม
แมส
สวมแมส
แมส
ทุกครั้งนะคะ
เออ แล้วมึงอะทำไมไม่สวม
อย่าลืมพกแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
เหรอคะแล้วแล้วแอลกอฮอล์อยู่ไหนอะคะ
นี่ไง
ขอดูหน่อยค่ะ
ใหญ่มาก
เอาไปขวดไปเลยสิคะ
เออ ไหนแมสแมสอยู่ไหนคะ
อี กินข้าวยังไงแมส
แล้วบอกคนอื่นใส่แมสทำไมไม่ใส่คะ
ถอดแล้วค่ะ
อ๋อถอดแล้วเนาะ ดูนะ อันนี้น้ำดื่มต้องบริการตัวเอง เออ มีเสิร์ฟน้ำด้วย
บริการตัวเอง
คนนี้สวยไหมทุกคน ถ้า ถ้าคนนี้สวยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์
ยังโสดยังโสดยังโสด
ยังโสด ชื่อเฟซสุพรรณีจอมจักร
ยังหาผัวไม่เจอ
ไม่เขาเรียกว่ายังหาคู่ครองไม่เจอ
เออ ลูกชิ้นได้ได้หลายลูกมากเลยนะ
โอ้ my god
อ่า ได้แล้วนี่
ก็แล้วก็อีกนะวุ้นเส้น เอวมึงต้องหาย
ว้าว
ว้าว
ว้าว น่ากินจังเลยเหรอ
คนชน
ลูกที่อยู่ในจมูก คุณป้าครับ เดี๋ยวฝากฝากร้านนิดนึงนะครับ ร้านอยู่ตรงไหนราคาเท่าไหร่ครับ เชิญน้องๆในมทรของเรามากินก๋วยเตี๋ยวครับ
อ๋อ ร้านอยู่ข้างวัดเสด็จนะคะ ราคาก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสิบบาท
ครับ
อยากให้น้องๆมาชิมก๋วยเตี๋ยวแม่นะครับ
โอเคครับ
มันเป็นตำนานของลูกอยู่แล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวของราชเด็กราชมงคลค่ะ
อ๋อ เป็นตำนานนะ ครับ
จ้ะ
โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ อร่อยมากเลยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ลูกกินอิ่มไหมลูก กินไม่อิ่มไม่ต้องกลับนะลูกนะห่อกลับอีกต่างหากลูก
อิ่มจนกินได้หมดเลยครับ <laughs> ได้เยอะมากเลยครับ
กลับนะคะ
เดี๋ยวเชิญไปร้านต่อไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ไปสิ มึงก็วิ่งไปสิ <laughs> วิ่ง วิ่งไปหน้าวัดเลย
ปูตัวใหญ่มาก อร่อย สดไหมมึง สดนะ
โสด โสดมาก
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้เราอยู่ที่ร้าน
ส้มตำ
อะไร
น้ำแตก
น้ำแตก
เออ
สำหรับร้านนี้นะครับ มีร้านข้าวแล้วก็ส้มตำนะครับ ร้านนี้ก็อยู่ติดถนนเลย แล้วก็มีรถผ่านสัญจรไปมา ห่างจากมอเราเพียง หนึ่งกิโลครับ
หนึ่งกิโลเมตรค่ะ
ร้านนี้นะครับก็มี ส้มตำนะครับ มีตำทะเลแล้วก็ตำ
ปูปลาร้าค่ะ
มีหลายอย่าง
ค่ะ
อยากอยากให้น้องๆลองมาชิมนะครับ เดี๋ยวไปข้างในกันเลย
ไปดูกันเลยค่ะ
มาร้านนี้นะครับ นึกคิดนึกถึงไม่ได้เส้นมาม่าเลยอยากกินมากๆ ดูจากผมคนนี้ ทองหยิบทองหยอดหรือเปล่า อ๋อ ทองม้วน คนนี้ก็หล่อมาก
ได้ง่ายมากเลย
เป็นยังไงบ้างไกลจากมอไหมไม่ไกลเนาะ โอเค
ที่สำคัญนะคะ อย่าลืม ในช่วงโควิดแบบนี้ค่ะ อย่าลืมพกแอลกอฮอล์แล้วก็สวมแมสหรือว่าหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณค่ะ
ก็สำหรับวัยรุ่นที่ มีคนละครึ่ง
ใช่เลยร้านนี้ร้านนี้นะคะ ก็เข้าร่วมโครงการของรัฐนะคะ
ใช่
โครงการคนละครึ่งนั่นเองค่ะ น้องๆหนูๆคนไหนนะคะ ที่ยังเป็นวัยรุ่นสาวกคนละครึ่งเหมือนเราๆนะคะ ซึ่งของเราก็ไม่ต่างกันค่ะเป่าตังค่ะ
ใช่
นี่นี่นี่ทางร้านก็มีนะคะ ทางร้านมีคนละครึ่งด้วย
แล้วก็ ร้านนี้เนาะราคายังแบบเป็นกันเอง ราคาหลักสิบ
ราคาที่น้องๆเข้าถึงได้ด้วยนะคะ
หลักสิบ จริง
มาแล้วค่ะจานแรกนะคะส้มตำทะเลปูปลาร้าค่ะนี่ดูทุกคน เน้นๆเลยของทะเลเน้นๆเลยเออนี่ทุกคน จานใหญ่มากราคาคุ้มค่า คุ้มค่าเกินราคานะคะเออปริมาณคุ้มค่าเกินราคานั่นแหละ
ผู้ชายหล่อๆมากินได้เลยครับร้านนี้
ใจเจ้าของ
ถูกใจเจ้าของร้าน เฮ้ยเดินเลย
สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาดูแม่ค้าส้มตำนะคะ คนนี้นะคะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้ฝากร้านนิดนึงนะครับ ร้านอยู่ตรงไหน ชวนน้องๆในมทรของเรามาชิมนะครับ
อ๋อ ร้านอู้เมียงอู้ไทยเหรอ
ได้ ได้หมดเลยเจ้า
ก็คือเลยอย่างก็ปากตังเสด็จเนาะ
ครับ
เจ้าเลยปากตังเสด็จมา
ประมาณห้าสิบเมตร
ก็เออใช่ประมาณห้าสิบเมตรร้านขายสับปะรด ร้านที่สอง
โอเคครับ เดี๋ยวน้องๆที่เข้ามาใหม่นะครับ มาชิมส้มตำด้วยนะครับ
เจ้าขอบคุณค่ะฝากไว้เดอร์
อร่อยมากใช่ไหมครับ ครับ ครับ
กับร้านร้านตำน้ำแตกนะคะ
โอเคครับ
มีที่แข็งแข็ง ใช่ สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่โรงอาหารนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่โรงอาหารมทรล้านนาลำปางของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่จะเป็นร้านสุดท้ายแล้วนะคะ ร้านสุดท้ายก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่นั่นเองค่ะทุกคนนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ของมทรลำปางนะคะ ตอบโจทย์สำหรับนักศึกษาที่แบบว่าฉันมีงานค้าง ฉันมีงานค้าง ฉันต้องรีบทำฉันไม่รู้จะไปกินข้าวที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่ตรงเนี้ยคือตอบโจทย์มากสำหรับพวกเรา เพราะเพราะพวกเราไม่ค่อยทำงานค่ะ ส่วนเอ่อจะเป็นงานค้างอะเนาะเสร็จแล้วก็ต้องมาทำตรงนี้ กินข้าวตรงนี้ อยู่ในมอ ไม่ต้องออกไปตรงไหน แล้วจะบอกให้นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ที่นี่ เด็ดไม่แพ้ที่อื่นเลยค่ะ ไปกันเลย มา ไปสั่งกันเลยค่ะ
และนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่กับคนสวย
ใช่แล้ว คนสวยแบบเราต้องกินเส้น เส้นอะไรนะ
ๆหมี่ขาวหมี่ขาวเท่านั้น
เออ
มีผักบริการด้วยนะครับดู
ถ่ายเสยขึ้นไปข้างบน ถ่ายเสยขึ้นไปข้างบน ถ่ายเสยขึ้นไปเห็นป้าย
เอ่อ
เออ พอ
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับคุณกิฟต์นอกจากจะมีตีนไก่มีน่องไก่แล้วยังมีอะไรอีก
มีน่อง มีตีน แล้วก็มีลูกชิ้น มีพิเศษธรรมดา แล้วก็มีโครงการคนละครึ่ง
แต่แทนคนละครึ่งด้วย
ด้วย ใช่ ราคาก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ราคาจะอยู่ตรงนี้ ใช่
น่ากินมาก
น่ากินมาก มีโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวรอแม่ค้าแป๊บนึง ก็จะฝากร้านสำหรับน้องๆนะคะ ที่เข้ามาเรียนมทรล้านนาลำปางของเรานะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ในโรงอาหารของมทรล้านนาลำปางของเราก็อร่อยไม่แพ้ที่อื่นเลยค่ะสำหรับใครที่อยาก save เวลาไม่อยากไปไหน อยากอยู่ในมอเพื่อรอเรียนต่อในช่วงภาคบ่ายอะไรอย่างนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ในมอค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับร้านอาหารทั้งสี่ร้านที่พวกเราพาไปไม่ว่าจะเป็นร้านแรกร้าน
ริมคลองค่ะ
ร้านที่สองร้าน
ก๋วยเตี๋ยวข้างวัดเสด็จค่ะ
และต่อมาก็เป็นร้าน
ส้มตำน้ำแตกครับ
แล้วก็มาจบด้วยที่ก๋วยเตี๋ยวไก่มทรล้านนาลำปางของเรานะคะ ที่อยู่ในโรงอาหารค่ะ อ่า พี่ๆทุกคนค่ะ พี่ๆทุกคนให้คะแนนร้านไหนมากที่สุดคะไม่เอาร้านของตัวเองนะคะ
ตามน้ำแตก
อืม
เพราะอะไรคะ
จริงเหรอคะ
นะคะแซ่บ
เออนะคะแซ่บค่ะ
อ๋อแม่ค้าแซ่บมาก
ส่วนกิฟนะคะ กิฟชอบ เอ่อตำน้ำแตกเหมือนกันค่ะ เพราะว่าชอบความแซ่บ
สำหรับโซนนะคะชอบทุกร้านค่ะ เพราะว่าทุกร้านคือเด็ดทุกร้านค่ะ
พี่เอลคะร้านไหนคะ
ก็ชอบเหมือนกันทุกร้านนะครับ
ค่ะ
ค่ะหวังว่าน้องๆทุกคนนะคะที่ได้เห็นคลิปนี้นะคะ ก็อ่าอยากจะเข้ามาเรียนแล้วก็อยากจะเข้ามาชิมอาหารกันเยอะๆนะคะ
สุดท้ายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับน้องๆที่กำลังจะสมัครเรียนมองหาที่เรียนอยู่นะครับมอของเราก็เป็น
อีกหนึ่งทางเลือกนะคะ
อ่า
ให้กับน้องๆนะคะ เกิดหากใครสนใจนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ มาเรียนในสาขาธุรกิจกับพวกเรานะคะ
สาขาการจัดการธุรกิจกับพวกเรานะคะ
เออ ค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรานะคะก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ